เอาละสวัสดีครับทุกคน เดี๋ยววันนี้ก็ทำเล่น pokemon กันต่อนะครับ ผมคิดว่านะ ผมไม่อยากเล่นอ่าบีดูปแล้วอะทุกคน ผมอยากเก็บบีดูปไป ผมอยากเล่นตัวเพียวน้ำมากกว่า <coughs> คือผมอยากจะกระจายไอ้นี่ด้วย กระจายพวก เอช เอ็ม ด้วยอะผมไม่อยากเอา เอ่อ เดี๋ยวผมขอปิดนี่ก่อน ผมไม่อยากจะเอา เอช เอ็ม ไปกองไว้ที่ Bidoof ตัวเดียวอะมันจะไม่ มันจะกลายไม่ไม่ว่ากลายเป็นว่าไม่ไม่ได้ใช้ตัว Bidoof เลย ผมก็เลยแบบว่าจะใช้กระจายกระจายกันบ้างดีกว่า คือไอ้พวกท่าดันหินท่าตัดต้นไม้ก็น่าจะใส่ตัวอื่นได้อยู่นะครับ ก็เสียดายนะจับจับมาแล้วคิดว่าจะได้เล่นแล้ว แต่ว่าก็โอเคต้องปล่อยไปนะครับ อ้าวผมยังฟาร์มเลเวลไอ้ input ยังไม่ถึงเวลเก้าเลยนี่หว่าอ้าวไม่เป็นไรนะครับ ผมไม่ได้ฟาร์มเลเวลไว้ให้มันใกล้เคียงกันนะ จากตอนที่แล้วผมจำได้ว่าเราต้องไปหาเพื่อนที่อยู่โรงเอ่อโรงเรียนนะครับ เสียงเกมดังไปหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวขอลดเสียงเกมนิดหนึ่งนะครับ ไม่ไม่ใช่เสียงเกมในในการอัดหน้าจอแล้วเสียงเกมเวลาไอ้เล่นเกมผมนะ คือพอเล่นเสียงดัง ๆ ไปแล้วมันจะไม่ค่อยเอ่ยพูดไม่ค่อยถนัดนะครับ โรงเรียนอยู่ไหนวะ โรงเรียนโรงเรียน ผมจำได้ว่านะ มันมีภารกิจให้คุยกับเอ่อตัวตลกนี่ด้วย แต่ว่าเดี๋ยวดูนิดนึง Jubilife ที วี อันนี้ก็น่าจะโรงเรียนปะเอ่อคอนโดมินีคอนโดมิเนียมอ๋อเป็นคอนโดนะครับ ข้างบนนี้ก็น่าจะเป็นทางออกไปป่าแล้วปะอ่านะครับ โรงเรียนอยู่ไหนวะ เออ งั้นเราเดี๋ยวผมขอคุยกับคนนี้ก่อนแล้วกัน You should stick around during work Poké campaign soon. Before it start, I think should reach trainer school. อ๋อ เราต้องไป trainer school ก่อนครับ ไปโรงเรียน pokemon ก่อนโรงอันนี้โรงเรียนปะ pokemon Watch อ๋อ แล้วโรงเรียนอยู่ไหนล่ะเนี่ยอ่าโรงเรียนอยู่ตรงไหนอะโรงเรียนอยู่ข้างล่างปะอ่าฮะอ๋อนี่ไง Trainer School นะครับ <laughs> เป็นโรงเรียนที่เล็กอย่างนะ The first step for the trainer ไปกันเลยอ่านี่ไงเพื่อนเรานะครับหันหน้านิดนึงเฮ้ย zhryok นายก็เข้ามาเรียนที่นี่เหมือนกันเหรอ Everything on blackboard. I hate memorize everything that up on the blackboard. After all job having heard in battle right? <coughs> What bring you อ่ะ zhryok อะไรพานายมาที่นี่อ๋ออย่างนี้นะครับ อ๋อ นาย นายมีของมาให้ฉันเหรอ อ๋อ ใช่จำได้ละ อ่า เรา <laughs> เราต้องมาส่งของให้ไอ้ไอ้นี่แล้วนี่หว่า ส่งของให้เพื่อนเรานะ อ่า ส่งกล่องไปนะครับ ส่งของให้มาคัส โอ้ ในนี้คืออะไรเนี่ย อ๋อ มันคือแผนที่เมือง อ้าว ทำไมมันมีสองอันแล้วเนี่ย ฉันคิดว่ามันเยอะไปนะ ฉันไม่ต้องการสองอัน งั้นนายเอาไปหนึ่งอันแล้วกันนะ โอเค According to the town map, I guess Oreburgh City is where I should going next. อ๋อ เขาจะไปเมือง เมืองออเบิร์กซิตี้นะครับ อาจจะเป็นเมืองที่เราต้องไปด้วยเหมือนกันนะ อาจจะเป็นการใบ้ว่าเราต้องไปเมืองไหนต่อ เอาอาจจะต้องไปเมืองออเบิร์กนะครับ เมืองต่อไป เตจิมอ่าเขาบอกว่าประมาณว่ามีจิม มียิมด้วยปะอะไรเงี้ยครับ So perfect for raising Pokemon มันเป็นที่ที่เยี่ยมเลยที่จะไปพัฒนา pokemon นะแต่ Raising Pokemon เขาบอกว่าเขาเพิ่งจับ pokemon มาครับ แล้วก็เอาจะเอาไปพัฒนาอะไรเงี้ยนะ I'm going to road become the greatest trainer of all time. ฉันจะฉันจะมุ่งสู่ถนนที่ มุ่งสู่ถนนที่จะพาฉันไปเป็นเอ่อเทรนเนอร์ที่เยี่ยมยอดที่สุดในในตลอดกาลเออ See you around ไว้เจอกัน แผนที่นะครับ ดูนิดนึง แผนที่มันไม่ได้ไออยู่ในระบบโปเกเกียร์เนาะภาคนี้ Key item อ้าวไม่ได้อยู่ใน Key item เหรออ๋อนี่ไง Town Map นะครับ Register ไปเลยนะ เวลากดดูก็กดเออ select ดูได้นะครับ นี่นะ ดูเมืองไหนที่เขาพูดนะ เออนี่ไง Oreburgh City โอเค เมืองนี้นะครับ ทีนี้ก็ได้ทำเวลาได้ได้เวลาทำอีเวนต์แล้วปะอีเวนต์ตัวตลกนะครับ นี่ไง มีคนออกมาคุยด้วยละนายนายเรียกตัวเองว่า pokemon เทรนเนอร์ทั้งทั้งที่นายยังไม่มีเอ่อโปโปเกชนะ เอ่อน่าจะย่อมาจากโปเก วอชอะไรเงี้ยนะครับโปเกช Pokemon Watch เออนะครับเออหรือว่าโปเกชหรือเรียกว่าโปเกชในในคำสั้นๆอ่าเออแต่ว่าผมขี้เกียจออกเสียงว่าเกชอะไรเงี้ยผมอ่านว่าเกตแล้วกันนะโปเกตอะไรเงี้ยนะครับ Oh my you are rare case indeed โอ้นายนี่มันเอ่อส่วนน้อยเลยเนี่ยแบบ rare case นะหายากเลยนะอะไรเงี้ยครับ You seem in the way now Pocket only including Pocket campaign all you have to do to find Clown in Jubilee City ทั้งหมดที่นายต้องทำก็คือเอ่อหาตัวตลกที่อยู่ในเมือง Jubilife City นะครับไป ถ้าถ้านายหาพวกเขาได้ ฉันจะให้โปเกตกับนาย โอเค เรามาหา Clown กันนะครับ ฉันสวัสดีฉันคือเอ่อโปเกตแคมเปญ Clown Let's roll out my question มา โอเค เราจะต้องตอบคำถามอะไรอย่างเงี้ยนะครับ Those Pokemon grow up defeating other and getting เอ็กซ์ พี point ใช่ ก็ประมาณว่าแบบว่าถ้าเราเอาชนะศัตรูได้เราจะได้รับค่าประสบการณ์ใช่ไหมเราก็ตอบว่าใช่นะครับ Ding dong you absolutely correct Ding dong นายถูกแล้ว Pokemon grow stronger defeating other Pokemon in battle pokemon จะเติบโตแข็งแกร่งขึ้นเมื่อเออเอาชนะ pokemon ในการต่อสู้ Some some Pokemon even grow different from the practice known as evolution. Here you go. รับนี่ไปเออโปเกตคูปอง ได้ตั๋ว ได้คูปองอันที่หนึ่งมานะครับจำได้ว่าต้องหาสามอัน อันนี้ก็คนที่สองนะ pokemon สามารถถือไอเทมได้ไหม ตอบว่า yes นะครับได้ Some become effect soon they help by a Pokemon Berry necessary during battle อ๋อได้คูปองอันที่สามมานะครับ ตอนนี้ก็น่าจะเหลืออันที่สองนะ ไม่รู้ว่ามีอันที่สี่หรือเปล่า แต่จำเท่าที่จำได้ไม่มีอันที่สี่นะ โอเค แล้วคนนี้เจอแล้ว Just like Pokemon type Pokemon the the move Pokemon also have type.
The move of Pokemon also have type ท่าท่าต่างๆของ pokemon มี มีธาตุด้วยใช่ไหม ที่มันเออก็ใช่ครับ เออ pokemon ก็จะมีธาตุประจำตัวนะครับ แล้วก็ท่าโจมตีอะไรเงี้ยนะท่านู่นนั่นนี่มันก็มีธาตุประจำของมันนะครับ ถ้าใช้ท่าของ pokemon ที่มันเป็นธาตุเดียวกันกับ pokemon นะครับ มันจะเอ่อมีความรุนแรงขึ้นนะ อย่างเงี้ยนะครับ โอเค ได้คูปองที่สองมาแล้ว อือฮึ โอเค เดี๋ยวเราไป ผมคิดว่าผมคงไม่สำรวจเยอะหรอกนะ เมืองนี้ Let me count your coupon ขอนับคูปองของนายหน่อยนะ หนึ่ง สอง สาม โอ้ bravo Return the coupon present you Pokemon watch โอเค ได้ ได้โปเกตมาแล้วนะครับ Can add the your pocket to make event more <coughs> เสียงหาย more person Touch the pocket screen and please and please do not try it out เราสามารถใช้เมาส์มาคลิกตรงหน้าจอที่สองได้นะครับ มันก็จะมีหน้าจออื่นๆนะครับคำสั่ง อันนี้คืออะไรนะไม่แน่ใจ จำนวนเก้าเหรออ๋อใช่ที่นับจำนวนเก้านะครับ ว่าเราเดินไปกี่ก้าว อันนี้แสดง pokemon ในทีมนะครับ แสดงเวลา เครื่องคิดเลขนะครับ เอาเป็นแสดง pokemon ไว้ก่อนแล้วกันนะ เออนะครับ โอเค แล้วเราแล้วเราก็เออเมืองข้างบนนี้น่าจะ ยังไปไม่ได้นะครับ แต่ว่าผมจำได้ว่ามันน่าจะมี pokemon เฟี้ยวๆอยู่ ลองหาจับดูนิดนึงนะครับ หรือว่าไม่มีว่ามีไม่มี อันนี้ pokemon ธาตุพืชมั้งถ้าจำไม่ผิด เดี๋ยวนะ ผมขอวางแผนนิดนึง ผมจะจับตัวอะไรต่อ ผมคิดว่าผมน่าจะจับเอ่อ บุยบุยเซลนะครับ pokemon ที่มันแบบว่า pokemon น้ำนะครับ ที่มันค่อนข้างจะดูดูว่องไวนะ น่าจะดูตีแรงนะครับ ผมไม่เคยเล่นบุยเซลเหมือนกัน จะลองจับบุยเซลนะครับ อีกสองช่องนี้ก็น่าจะเป็นเอ่อ pokemon เทพประจำภาคตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ อาจจะเป็น ตรงนี้อาจจะเป็นอีกตัวสุดท้ายอาจจะเป็นลูคาริโอนะจำได้ว่ามันจำได้ว่ามันแจกริโอโลนะครับ โอเค ผมก็คงไม่ได้จับ pokemon ในป่าแถวๆนี้หรอก โอเคก็เอาไว้คราวหน้านะครับ เออแต่เดี๋ยวขอฟาร์มนิดนึง Battle Scene นั้นทางโอ้โห ตีเบามาก โอ้แล้วมันมีท่าประจำตัวด้วยนะ ท่าท่าประจำตัวนะ Absorb อ่ะเฮือ อ่ะสู้ไปก่อนครับ Absorb ถ้าพอถ้าพอไปเล่น pokemon แบบ Black White แล้วเนี่ย แบบไอการการต่อสู้มันค่อนข้างจะไวมากเลยนะ แต่พอมาเป็นภาคนี้มันค่อนข้างจะช้านะครับ โอเค เลือดเหลืองละ ใช้ท่าอะไรอะ เพิ่ม โอ้เพิ่ม เพิ่มพลังโจมตีเวทด้วยนะครับ Special Attack อ่าเพิ่ม Special Attack กันละ โจมตีครับ โอเค โอเค ช้าจะจัดเป็นเป็นภาคที่ pokemon battle ค่อนข้างจะช้านะครับอ๋ออ๋อตรงนี้มีเทรนเนอร์เออ ลุยเทรนเนอร์เก็บเลเวลก่อนก็ได้เนาะ เออไอตรงนั้นมีไอเทมนี่หว่าไม่ได้ขึ้นไปดู อ่ะเดินช้าๆนิดนึงนะครับจะเจอมอนป่า ได้ยารักษาอาการติดไฟฟ้านะครับ โอเคไป วันนี้รู้สึกเหมือนเสียงไม่ค่อยมีเลย <laughs> รู้สึกพูดแล้วเหมือนจะเสียงหาย โอเค ผมอยากให้ input ผมมีท่าท่าสายฟ้าบ้างอะรู้สึกมัน เหมือนเหมือนมันจะโจมตีกายภาพเบาปะรู้สึกตีไม่ค่อยแรงเลย โอ้ a weak looking trainer do you want to have to go do you want to have a go weak tra- looking trainer ฮะ อ๋อคันจมูกนิดนึงนะครับ เขาบอกว่าเราอ่อนแออะไรอย่างเงี้ยนะ look weak trainer อะไรอย่างเงี้ยนะ เลเวลเจ็ดนะครับ แต่มันแต่เราอาจจะสู้ไม่ไหวนะ คือมันเป็น มันเป็น normal อะถ้ามันโจมตี tackle มันโจมตีแรงกว่านะ เพราะว่า tackle มันเป็น normal นะ แล้วแล้วมันบวกกับเป็น pokemon normal มันใช้ normal ได้แรงกว่านะครับ โอเค ค่อนข้างจะเจ็บเลย เราโจมตีเขาไม่ค่อยเข้านะ ผมว่าผมต้องเปลี่ยนตัวครับ เปลี่ยนตัวเพื่อรักษาเลือดไว้ไว้ไว้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะ เอาตัวไหนออกมาดีอะ Enter หรือว่า Lom ดี อ่าเป็น Enter แล้วกันนะครับ ออกมาเลย Enter โอเค เอเตอร์ผมก็มีท่าธาตุเอ่อ ธาตุพืชแล้วนะครับ มี Absorb แล้ว โอเค <laughs> แต่ก็ไม่ค่อยแรงเลย ถูกไหม Absorb ครับ โอเค Absorb อ่ะ ชนะละ โอ้โห เลเวลแปดแล้วครับ โอ้โห เลเวลแปดยังไม่ไม่ได้ท่าช็อตสายฟ้าเลยอะ ท่าท่าสายฟ้ายังไม่ได้สักทีนะครับ โอเค อ่า ตรงนี้มีเทรนเนอร์ หวังว่าหวังว่าเลเวลคงจะน้อยๆนะ ให้เราพอสู้ได้นะครับ เอ่อ พ่อฉันให้ pokemon มา เอ่อ They gonna win for me เออ pokemon จะชนะเพื่อฉัน เมจิแคป โอเค เมจิแคปก็น่าเล่นนะ อยากไปเล่นแบบกิราดอสอยู่ ผมไม่ได้เล่นกิราดอสมานานนานละ ผมเคยเล่นสมัยแบบตั้งแต่เล่น pokemon แรกๆเคยเล่นแบบไอตัวกิราดอสอยู่ อยากลองใช้กิราดอสบ้างจัง หรือว่าถ้าจะลองเล่นกิราดอสไปลองเล่นในภาคแบบ HeartGold SoulSilver อะไรอย่างเงี้ยนะครับ <laughs> ภาคหน้าอาจจะได้ลองเล่นนะ คิดถึงกิราดอสละอยากลองเล่นกิราดอสบ้าง แต่คงไม่ใช่ภาคนี้อะภาคภาคนี้อยากอยากลองเล่นแบบไอ้บุยเซลก่อน มันชื่อว่าบุยเซลก็ถ้าจำไม่ผิด สตาร์อ่ะ pokemon ดาวน้ำเหรอ สู้ต่อครับ สตาร์ลี่ อ๋อ ผมนึกว่าสตาร์มี่ไอไอตัวดาวน้ำ <laughs> ไม่ใช่นะครับ โอเค ช่วงนี้ก็ฝนไม่ค่อยตกนะ แบบว่า ก็ ก็ไม่ค่อยลำบากเวลาอัดคลิปเท่าไหร่ แต่ว่ารู้สึกร้อนๆนะช่วงนี้ อือหือ อ๋อสู้ไวครับโจมตีค่อนข้างแรงนะ เลเวลเก้าแล้ว ขอท่าช็อตไฟฟ้าเถอะ โอเคได้สักที <laughs> ถ้าชาร์จนี่จำได้ว่าน่าจะค่อนข้างแรงอยู่นะครับ ผมเคยผมจำได้ว่าผมเคยใช้เจ้าตัวสิงโตไอสิงโตสายฟ้าตัวนี้ ตอนเล่นอยู่เหมือนกันแล้วก็ท่าชาร์จมันค่อนข้างจะแรงนะ เอ้ามันไม่มีความแรงบอกนี่หว่า โอเคครับเปลี่ยนท่ามาไว้ข้างบนนิดนึง ดูข้างบนนี้มีอะไรหรือเปล่าโอเคมีเอา เจอตัวเดียวกัน เจอชิงส์ เลเวลห้าเลยนะ เดี๋ยวเรารักษา pokemon กันก่อนปะค่อยสู้นะครับ จะว่าไปแล้วผมก็อยากเล่นเกมนี้แบบใช้จอยเหมือนกันอยากไปซื้อจอยแบบว่าของคอมพิวเตอร์มาใช้อยู่นะครับ เล่นผ่านจอยน่าจะได้ feel อยู่แต่ว่า ก็ไม่ค่อยมีเงินนะก็ไม่ไม่ค่อยอยากซื้อเท่าไหร่ โอเค May I place trouble in your for battle อ่ะผมลืมบอกนะครับ ใน ในการอัดคลิปครั้งนี้เนาะเออจะสังเกตว่า layout มันจะดูแปลกๆนะแบบว่าช่อง ช่องของแบบว่าอ่าช่องเกมแล้วก็ช่อง ช่องหน้าไอยช่องช่องกล้องผมอะ่ะมันจะเออสเกลมันจะแปลกไปนะครับไอขนาดมันจะแตกต่างมาจากเมื่อก่อนนะ เพราะว่านะครับคือ ผมผมลองปรับให้เป็นการอัดวิดีโอแบบ หนึ่งพันแปดสิบ นะครับมันก็เลยต้องปรับใหม่นะว่าต้องมันก็เลยต้องปรับช่องใหม่นะครับ มันก็เลยจะอาจจะไม่เหมือนเดิมนะก็โทษที เราเป็นธาตุสายฟ้านะเราชนะธาตุพืชไม่ได้ ไม่เออไม่ใช่ว่าใช้ชนะธาตุพืชไม่ได้แต่ว่าหมายถึงว่ามันมันโจมตีไม่เข้านะครับ ไม่ค่อยเข้านะเออไม่ไม่ใช่แบบโจมตีเป็นศูนย์เลยอ่ะมันโจมตีไม่ค่อยเข้านะ Water Sport เอ่อผมโจมตีได้หรือเปล่า ลองดูนะ โอ้โหแล้วค่อนข้างชาร์จนานเลย แอนิเมชันมันช้าจัดนะภาคเนี่ย เอ้า อ๋อไม่ใช่ธาตุไฟฟ้ามันเป็น มันเป็นท่า buff นะครับ อ๋อผมผมลืมเลยชาร์จมันเป็นท่า buff นี่หว่า ผมนึกว่าชาร์จแบบว่าแบบ เข้าเข้าชาร์จอะไรเงี้ยเข้าปะทะอะไรเงี้ย <laughs> มันเป็นชาร์จแบบชาร์จไฟฟ้านะโอ้ ผมเข้าใจผิดนะครับขอโทษที อ๋อมันโจมตีช้านะ เล่นกันช้าเหลือเกิน ผมว่าผมทนไม่ไหวแล้วผมต้องปรับไอ้นี่ละ ปรับเอ่อ Battle Animation ออกนะครับ รู้สึกว่าการโจมตีเอ่อการ แบบมันช้ามากๆนะครับ การใช้ท่าการแบบว่าพวก interface อะไรอย่างเงี้ยก็ช้านะครับตัวหนังสือ ตัวหนังสือส่วนหนังสืออาจจะไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ว่าแบบแอนิเมชันการต่อสู้นั่นแหละก็ช้ามากนะครับ โอเค โอ้ มันช้าเหลือเกินอะ ไม่ไหวอะแบบ เออ จริงๆก็พอไหวอยู่นะแบบมันมันก็ไหวแหละนะครับแต่ว่า คลิปวิดีโอมันจะยาวมากนะมันจะยืดเยื้อเกินนะดูไปหลับได้เลยนะครับเนี่ยยานอนหลับชั้นดีเลยนะครับผมคิดว่านะสำหรับท่านผู้ชม โอเค เอ้ย อี พี เยอะเลยเนี่ยเกือบเลเวลสิบเลยเกือบขึ้นเลเวลสิบเลย ขาดอีกนิดเดียวนะครับ นี่นะถ้าถ้าการต่อสู้มันช้าสามารถมาปรับตรงนี้ได้นะครับ มันจะปิดเอ่อแอนิเมชันการต่อสู้นะครับ Battle Scene ตรงนี้ โอเคเออเฟรมมันไม่มีเฟรมสวยๆเลยเหรอวะ ขอดูนิดนึงนะ เออเราเคยมาเลือกแล้วเนี่ยมันไม่ค่อยมีนะ โอเค confirm ไปแล้วนะครับ โอเคดูข้างบนนี้กัน ในถ้ำนี้จำได้ว่ามันต้องมีท่าดันหินหรือว่าท่าทำลายหินอะไรอย่างเงี้ยนะครับถึงจะไปต่อได้ อะไรไงจริงด้วยแต่ว่าโอเคเข้ามาตรงนี้ก็ เก็บไว้เทมก่อนก็ได้ครับ antidote อ้าว เจอครับ แล้ว input เราก็ยังไม่มีท่าท่าสายฟ้าสักทีถ้าผมมีนะผมโจมตีซูแบตตัวนี้ไปละขึ้นเวลสิบไปละ เออเดี๋ยวลองลองสู้ดีป่ะ เออแต่ว่าข้างหน้าถ้ำเหมือนจะมีเทรนเนอร์ไปสู้เทรนเนอร์ดีกว่านะครับ มันจะได้ไอ้นี่ด้วย ได้ตังค์ด้วย เอาเจอ pokemon ถี่จัง อันนี้ pokemon ธาตุหินดินเนี่ยชิงส์เราสู้ไม่ได้แล้ว ต้องเรียกว่า input เดียวอุตส่าห์ตั้งชื่อให้ โอเค run ออกมาครับ <coughs> คือผมหายไปไม่ไม่ได้ไออัดคลิปนานแล้วผมปกติผมจะอัดคลิปดองไว้ล่วงหน้าด้วยนะ อ่าไม่มีอะไรนะครับ โอเคเดี๋ยวหามอนในนี้สู้ก็ได้นะ ลองหาซูแบทสู้ดู นะครับ พอมาในภาคนี้มันมีท่าที่เรียกว่า Extreme Speed เอ้ยไม่ใช่ดิ ไอ้ Aqua Jet ด้วยนะเป็นท่าเป็นท่าโจมตีธาตุน้ำแบบ Priority นะแล้วก็เป็นไอ้โจมตีแบบกายภาพ เออถ้า เออผมจำไม่ผิดนะมันเรียกว่า Priority แหละถ้า Priority มันจะ ประมาณว่าแบบ speed มันจะค่อนข้างไวกว่านะ เออนั่นแหละ มันจะได้โจมตีก่อนเสมอนะครับไปเงี้ย โอเค โอ้ อือหือ โอ้ ไม่ไหววะทุกคน หรือว่าปั๊มยาดิ เออ ไม่ปั๊มดีกว่าแล้วกัน เออฮะ จริงๆแล้วภาคนี้ผมอยากพกทั้ง เออ แต่เราก็ได้ได้พกแหละ ภาคนี้ผมชอบจะพกเอ่อทั้ง pokemon พืชแล้วก็ pokemon สายฟ้าไว้เอาชนะธาตุน้ำนะครับ เพราะว่า pokemon ธาตุธาตุน้ำในภาคนี้มันค่อนข้างจะน่ารำคาญคือ มันจะมีแบบกิราดอสนะครับ ที่เราโจมตีพืชไม่ค่อยเข้านะ แต่ว่าก็พอเข้าอยู่แล้วนะครับ แล้วก็แบบมีตัวละครที่มันเป็นธาตุดินแล้วก็ธาตุน้ำนะครับ ที่แบบโจมตีธาตุสายฟ้าไม่เข้าเลยนะ ก็เลยก็ ก็เลยอยากจะพกแบบ pokemon แก้ทางธาตุน้ำไว้เยอะๆนะครับ โอเค เดี๋ยว part นี้ไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันตอนวิดีโอหน้านะ วิดีโอหน้าเราก็น่าจะเดินทางไปเมืองใหม่แล้วก็ไปลุยยิมกันนะครับ เดี๋ยวผมก็จะขอเวลาไปฟาร์มเวลหลังไมค์ก่อนนะครับ โอเค ขอบคุณที่ดูจนจบนะครับ ไว้เจอกันตอนหน้าครับ สวัสดีครับ